เกิดมาวาสนาน้อยจริง มีรักแล้วก็มาทิ้ง ไม่ต้องร้องไห้ ตอนเย็นเย็นเคยนั่งพูดเล่นกับควาย หาคู่ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเอง ข้าเกิดมาวาสนาล้อนลนหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนวับวิววังเวง ดูจิต ดูอยากเกรงหัวใจบรรเลงอยากได้คู่พนอ ทุยเอ๋ยเจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจ มันรอ รอผ้าห่มจากสาวคอหัวใจ พี่รอแล้วจะให้รอถึงไหน ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริง